จิ๊กจิ๊กจิ๊กจอจอจอสวัสดีครับผมวันนี้ช่องทิงเกอร์เบลนะครับจะพาทุกท่านมาเล่นเกมกับค่าย PG นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นเกมราชาวานอนในตำนาน จิ๊ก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 วันนี้นะครับมาเล่นเกมมังกรนะเออไม่ใช่มังกร monkey มังไม่ได้ขี้มังเยี่ยวไม่ใช่นะครับ monkey ลิงเอ้ย Monkey King ราชาลิงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเขาบอกว่านะครับมันมีเพลาแบบขายแล้วก็ตัวคูณที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับผมขยายไม่ใช่แบบขาย <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะพูดผิด ไปดูกันเลยนะครับผม ทุน400 bet 20เลยแล้วกันนะครับผมแบบ รีบเล่นรีบเล่นไปดูกันนะครับผมว่า แดคูล่านะหิวเลือดอยากกินเลือดแล้ว นะมาดูกันครับผม เดี๋ยวพามาเล่นนะครับ เราลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับมาเสียก็เสีย ได้ก็ได้นะ เอา โอเคไม่ธรรมดานะ16 บาทมาแต่กดคลิกไม่กี่คลิกแรกเลยนะ อ้าวจะเงียบแบบนี้ไม่ได้นะพระเจ้าจอร์จ เจ้าจอเจ้าวานอนเจ้าจ๋อ
看这儿
42 บาทโอ้ทุกคน570โผล่มาแล้วครับผมโอ้โหเต็มกระดาษเลยครับ โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้นะครับรวมแล้วได้637 บาทครับโอ้ เอาละครับเอาละครับเกมนี้ครับ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมลองกระเทียมจ๋อ
看这儿
ลงมาเลยครับ ได้1,000แล้วครับทุกคนเงินสะสมของเรา
看这儿
โอ้ไม่คิดว่าเกมนี้มันจะแจกดีขนาดนี้นะครับผมแสดงว่าตัวคูณมันเยอะนะครับ เขาเรียกว่าอัตราความไม่แน่นอนก็คือ ต่ำ จะได้เยอะนะ โอ้โหทุกคน โอ้โห ความโอ้โห100อ่ะเมื่อกี้มาโอ้โหทั้งหมด775 บาท โอ้โหสุดยอดเลย แบบนี้นะครับทุกคนเป็นแบบนี้เลยนะครับเกมนี้ครับเจ้าจ๋อนะครับวานอนนะครับ คาถาเข้า scatter เข้าครับ scatter มาอีกตัวไหมครับคิวมาครับเมื่อกี้ได้10 บาทครับ scatter เข้านะครับนี่เหลือ3อันตรงนี้นะครับเข้าไหมเข้าไหมอีก1ตัวมาไหมไม่มาครับ แต่ถือว่าได้นะครับ18 บาทนะครับ scatter 1ตัวจะเข้าไหมครับลุ้นฮะ มาลุ้นไปด้วยกันนะ คาถามาครับ scatter ไม่มาครับสมคาถาหมดไปแถวหนึ่งครับตัว A เข้าครับตัว A ลงมาครับผมต่อไปนะครับ scatter ตัวนี้รออยู่นะครับ3ตัวนี้จะเป็นยังไงมาดูกันครับ คาถามาแถวนี้ไปครับนี่ครับกระจุยครับได้36 บาทครับทุกคนคาถาเข้าฝั่งนี้เยอะมากนะ หมุนต่อครับ โอเคครับอักษรไปแล้วครับตัวนี้ครับลงมาเป็นไงคาถาแถวนี้ได้ไปครับ นี่ครับเกมมา5โอ้โห เจ้าจ๋อมาแล้วครับวายตัวนี้ครับเข้าครับ276 บาทนะครับผมเกมพระเจ้าจ๋อนะครับถือว่าเป็น เกมที่ให้ดีนะครับผมให้ดีจริงๆนะครับดูซิรวมเท่าไหร่ครับ444ครับผมโอ้โหเป็นคนชอบเลข4นะครับต้อง4ไปเลย กดไปแบบนี้นะครับกดไปกดไปนะครับ โอ้โห คาถาเข้าดีมากจริงนะครับทุกคนไม่ต้องรอแบบ เงินเล็กเงินน้อยเลยนะครับเบ็ด20กับทุน400นะครับมาได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับ3 บาทก็มานะ ไม่ใช่ว่าได้เยอะๆนะได้น้อยก็มีนะครับ scatter เข้าครับผม3 ตัวครับมาเลยครับหมุนไหม หมุนไหมครับหมุนไหมครับ หมุนฟรี8 รอบครับผมพระเจ้าจ๋อมันยอดมากครับ เริ่มเลยครับ เริ่มหมุนครั้งที่1นะครับผมนับถอยหลังไป8 ครั้งครับ2 รอบแล้วครับเหลือรอบที่5ครับผมคาถาเข้าหมดไป1 แถวครับผม เป็นยังไงครับโอ้โหวายเข้าครับน่าจะได้เยอะนะครับรอบนี้30ครับคาถาเข้า2 ตัวครับ เป็นไงต่อครับมาไหมครับคูณ2ได้เท่าไหร่ครับ48ฮะ คุณผู้ชมดูนะครับ scatter มาครับผมจะได้อีกไหมครับคูณ3เข้านะครับนี่ครับได้60เลยทีเดียวนะครับ เงินรางวัลรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน138 บาทโอ้โหถือว่าไม่มากแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับถือว่ายังรับได้อยู่นะครับกับทุนที่เราเพิ่งลงไปนะครับผมได้เท่านี้ก็ดีแล้วนะครับผมอ่ะขออนุญาตปรับ bet ไปเลยแล้วกันนะครับ40ครับผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าจะพาเราไปถึงเท่าไหร่ครับผม จะแตกเยอะไปถึงหลักพันหรือเปล่ามาดูนะ ไปต่อนะครับ เรื่อยๆมาเรียงๆเลยนะครับทุกคนนะฮะอ่ะ K Q Q เข้าโอ้โหรอเยอะมากครับได้180 บาทครับ36 บาทนะครับอ่ะคาถาเข้าครับตีไปแล้วครับผมวายเข้าอีกครับ288 บาทถือว่าโอ้โหแตกไปที่ 3,000 นะครับผม8นะครับผมทั้งหมดนะครับเงินรางวัลก้อนโตเมื่อกี้ที่ได้ครับ 1,464 บาทครับคุณผู้ชม สุดยอดเลยนะครับผม อ่ะ นี่นะครับเทคนิคการเล่นครับยิ่งเพิ่ม bet ยิ่งได้นะครับ จัดไปเลยครับ ไม่กลัวเสียแล้วครับตอนนี้ รู้สึกว่าเราจะเดาทางของเกมออกนะครับผมยิ่งเพิ่ม bet ยิ่งแจกนะครับ รอบนี้แตกหลักพันอีกนะครับผมพอเลยครับ ขอแค่ถึงหลักพันนะครับผมพอเลยครับ อ่ะยอมเสียให้ก่อนแล้วกัน ยอมเสียให้ก่อนเลยไปรัวๆครับกดรัวๆครับ โอ้ได้20เองเหรอใช่เหรอ ใช่เหรอไม่น่าใช่นะอย่าบอกนะว่าจะเอาคืน อย่าบอกนะว่าจะเอาเงินเราคืนนะครับ ไม่ได้หรอกครับผมจะเอาเงินผมครับ ผมจะเอาเงินครับผมจะทำกำไรครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับผมเพิ่ม bet 50แตกไม่ค่อยเยอะเลยนะครับไหนมาดูกันนะครับรอบไหนจะแตกเยอะครับ เอา scatter เข้า2ตัวนะครับผมเหลือด้านบนอีกนะครับมาไหมฮะมาไหมฮะมาไหม ไม่มานะครับไปต่อเลยครับอย่ารีรอครับ เขาไม่มาก็ไม่ต้องรีรอเราก็ไปต่อชีวิตต้องเดินต่อไปฮะ นี่ครับผมแบบนี้เลยครับที่ต้องการโอ้โห หลักร้อยเนี่ยหลักครึ่งร้อย500เนี่ยครับหลักพันยิ่งดีเลยนะ200เข้านะครับเมื่อกี้ อ่า เฮ้ย จะมาไหมครับจะแตกเยอะไหมครับจะแตกไหม จะแตกไหมเหนื่อยแล้วอยากไปนอนแล้วยังไงต่อยังไงต่อโอ้โห 4,000 พอครับจบ จบครับกว่าจะได้ 4,000 นะครับผมใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ โอเคโอ้โหแหมพอจะหยุดจะขึ้นไป 5,000 โอ้โหอย่าบอกนะว่าถึง 5,000 อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ย 5,000 จริงด้วยโอ้โหแหมพอจะหยุดก็เป็นอย่างนี้เลย พอจะหยุดก็ล้างเราด้วยการที่แบบว่าให้เราเยอะขนาดนี้นะเราจะหยุดได้ไงเนี่ย ขอบคุณแล้วกัน โอเคครับ 1,620 บาทครับผม อ่าฮะอ่าฮะนี่ไงก็ถ้าแกเป็นแบบนี้อะนะก็ถ้าแกเป็นแบบนี้นะถอนเลยฮะ <laughs> ถอนดีกว่ากว่าแกจะให้เรานะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับบุคคลที่อายุต่ำกว่า 20 ปีไม่ควร เล่นตามนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการพลาดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัวไปถอนก่อนนะครับผมประมาณนี้นะครับเกมนี้นะครับโอ้โหกว่าจะแจกได้นะครับผมนานเลยทีเดียวครับโอ้โหนานยาวนานจริงครับคนใจร้อนอยากได้เร็วนะครับผมยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับทุกคน ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ